ตาเล็ก อย่าพึ่งเอามือหนุ่มออกไป
อ่ะ
หมอ
มือดำๆไม่หนุ่ม
นี่อะไรเนี่ยใครมาปั้นดินไว้เล่นเนี่ยฮะ
นี่ยังเลย
เออให้ดูดิอะไร
แตกเบิด
แตกหมดนี่
กาบข้าว
เออใครเอามะพร้าวมาทิ้งมานี่วะเนี่ย
สี
เออ ดูสิ
บอนี่แม่เลย งอแม่
แตกแล้ว
แตกแล้วตอนนี้
เอางัดขึ้นมาเอางัดขึ้นมาเอางัดขึ้นมาคุณนุ่ม
โอ้หนักแท้วะ
ดินทั้งนั้น
โอ้โห
โอ้โหน่ารักแท้
เป็นอะไร
หาย หาย
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ใต้ไหเว้ย
อยู่ตรงอยู่ใต้หายอยู่ใต้หาย
เดี๋ยวเก็บไหขึ้นเนาะ เสียดายไว้บ่เนี่ย
หายลูกมะพร้าว
ลูกมะพร้าว
ลูกมะพร้าวโอเค ใคร ตรงนี้ตรงนี้
เกิดมานะแม่เขาบ่เคย
มันมีปลามไปเหลือโอ้ย
อันนั้นตอนนี้ตะเล็ก
นี่แม่มันส่งจังสีมันนอนจังสีแน่
โอเคโอเค มาลุ้นกันนะครับ
คอยบอกตาเล็กแล้วว่ามันนอน
นี่อยู่นี่อยู่นี่